สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปเยอรมันนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคมนะครับสำหรับเยอรมัน ส่วนตัวผมว่ามันเกินโควต้าไปแล้วครับ เพราะว่าแตก 3 ตัวไป 2 รอบ แล้วก็เด้งบนล่างตรงๆไป 1 รอบนะครับ ใครเล่นเยอรมัน 3 วันที่ผ่านมาผมว่ารวยไม่รู้เรื่องไปแล้ว แต่เมื่อวานสลบนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันเกินไปแล้วมันเกินไปนิดแล้ว ไงก็วันนี้ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ ลองพิจารณาก่อนที่จะตามแล้วกันครับ ชอบตามเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผม ฝากไว้ครับ ฝากไว้ดูเป็นแนวทางสำหรับเยอรมัน เยอรมันวันนี้เด่นสุด 9 ครับ 9 อีกแล้ว 3 รัฐวาง 9 หมดครับ แต่จะมากี่รัฐไม่รู้นะครับ <laughs> มาชนกันที่ 9 ครับ 09 ครับ ผมคงไม่จับบนคู่ให้เพราะว่าเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกนะครับ 19 ครับ 29 ครับ 29 29 49 ครับ 69 ครับ แล้วก็ 8998 ครับผม100มา4ครับ100มา4ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันเยอรมันออกผล 5 ทุ่ม 50 นาทีโดยประมาณครับ ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ หมดที่เยอรมันแล้วก็เดี๋ยวอีกสักน่าจะประมาณ 3-4 ทุ่ม ไม่เกิน 4 ทุ่มน่าจะลงดาวโจนส์เนาะยังไงก็มาลุ้นกันรอบสุดท้ายของแต่ละหุ้นในวันสุดท้ายนี้ครับ ก็ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับ สวีดัสสวัสดีครับผม